อ่า ก็สวัสดีนะคะพบกับรายการ อี มี Channel กันอีกแล้วนะครับ เอออีวันนี้แคท Misao เนาะ เออและแขกรับเชิญก็คือ
ผมผมโยเซเกมเมอร์นะครับ <coughs> เออ
อ่าฮะ ก็เขาจะมาเป็น เพื่อนนั่งเป็นเพื่อนนั่งฟัง เรากรีดอัดใส่ คำ
แก้แค่หูแตกนี่เอง
จะให้เริ่มแบบเมื่อกี้ที่ค้างหรือว่าเริ่มใหม่เลย
แล้วแต่เตอะ
งั้นค้าง
ซะแล้วแต่เลย
เอาที่ค้างแล้วกันเพราะมันก็เนื้อเรื่องก็หลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละ ขอ งำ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 
แล้วต้องไม่ต้องมาตรงนี้ด้วย
เขาชอบเด็กผู้หญิงคนนี้ เขาชอบอายากะ
ก็ไปตรงเฟสในเรื่องดีโว้
เขาชอบอายากะ เขาขออยู่กับอายากะ อายากะน่ารักออก ไม่รู้
ในเรื่องอ่ะในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
อ่าเห็นโยเซบอกว่าให้ไปในห้องน้ำชาย ใช่ไหม
อืม แล้วก็ต้องสวนสาธารณะด้วยครับถุย
อืม <laughs> เอ้ย
ในเนื้อเรื่องก็อ่าอ่าซาโทโมะก็จะนะโดนลองไปเลย
เออ
ส่วนนะ ซึ่งไอ้โทมะก็จะกะจะช่วยแต่สุดท้ายมันก็วิ่งตายอยู่ดี
กำ โทมะเฮลช่วย อายะ โอ้โห โคตรสุภาพบุรุษอะ
บอกไปแล้ว
โทมะโน ต้องช่วย
ก็มีรอยยิ้มกันเลยทีเดียวเออ
ต้องเอาไปทำอะไรอะต้องทำอะไรอะต้องทำอะไรถึงจะช่วยอะ
ถ้าจำไม่ผิดเห็นมีถังดับเพลิงก็น่าจะใช้มั้ง
อุ๊ย
มั้งลัง
ต้องรับเพลิงเหรอ
ยง ไม่กำ
อุ้ย ทำไมอ่ะ
What the fuck
<laughs> ไม่นะ
แหมแช่แข็งกันเลยทีเดียว
ไม่อันนี้อะไร เดท อะไรเดท อุ้ย
ก็ตายไง
งง
ไปช่วยอาจารย์ก่อนชั้นบน
โอ้ยอยากไปหาอายากะอะ
ซึ่งเป็นอาจารย์คือคนที่อายากะชอบ สุดท้ายยังอายากะก็ตายอยู่ดี
ฮะอายากะตายเหรอ
ซึ่ง มันแล้วตายทุกคนยกเว้นเรา
โน อันไหนอะ
เอ้ยยกเว้นโทมะด้วย ไม่ใช่ชั้นนี้เพ่ ไม่ใช่ไม่ใช่ลงเอเจนต์
เอ๊ะ
บันไดขั้นหนึ่ง
ฝั่งนี้ใช่ไหม เอออายากะทำไมอายากะตายอ่ะอย่างอย่างอย่าง
อ้าว ฉันนี่แหละลองหาดูเอาง่ายๆ
ทำไมต้องหา
เฮ้ย เอาเอาไปทำไม
ห้องไหนอ่ะ
ก็ลองดูดีมันจะมีล็อกเกอร์อยู่หลังห้องอ่ะ
แมวห้องไหน
ไม่รู้จำไม่ได้
โอ้โหเอ๊ะเอ๊ะน่ากลัว
ถ้าไหนมันสั่นๆแต่ว่าอาจารย์อยู่ใน
ได้ยินเสียงดังตึงตึงตึงอ่ะ
นั้น
ไม่ใช่ผีนะ
อันนั้นแหละ เออ
เออ teacher
ลำ
อาจารย์แม่ง อาจารย์หน้าตาซิว แล้วไงต่ออ่ะ
จะเอา quest คนต่อเลยใช่ไหม
ก็อาจารย์ออกมาได้แล้วอ่ะ
แล้วเราก็ไปตรงห้องตรงชั้นล่างสรุป
อย่าง
ได้ไม้เบสบอลยัง โอ้
อายาอะ
โอ้โห โอ้โห
เอาอายากะอะ
แล้วก็ไปขวาสุดขวาสุด ตรงนี้โอ๊ย
อะไร ไปขวาสุดเลยเหรอ
ก็ไปดิครับโอ้ เออมันจะมีทางเดินไปขึ้นบนแล้วก็ไปขวา
อืม
มันจะเป็นห้องสแลบห้องหนึ่งแล้วจะมีคนโดนจับโยโยชิโนะ
โยชิโน่
อย่าระวังโดนใส่ออกมาตรงโทรศัพท์มันจะตายได้
ฮะ โอเค
เราจะตายได้
เอ้ย ใครอ่ะ
โยชิโนะโอะ
ไอ้หน้าปลาซิว เฮลไหมอ่ะหรือไม่เฮล
ต้องช่วยเอ๊ะช่วย
แน่
ต้องช่วย นี่ นี่ ฮัท what what you have frozen no weak people and that it be will help you อ่ะเปะเปะเปะโอ้เยอะ แล้วก็จะมีคนมา
อืมทำไงอ่ะ
เสียงเลื่อยไฟฟ้ามาแต่ไกล มันจะมีทางหลบอยู่หลายที่ แต่มันให้หลบในศพ
เฮ้ยเราเราต้องวิ่งไปหลบศพหลบศพที่ข้างๆใช่ไหม
สลบ
ต้องเข้าไปหลบที่ศพข้างๆใช่ไหม
ไอ้บึก ไม่เลี้ยว ไปหาไม้เบสบอลเอาแล้วกัน ดึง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 กำ
อืม อืม
เงี้ยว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 
อืม อืม ไม่นะ
เอ๊ะ เงื้อกันเลยทีเดียว
ทำไม โอ้ต้น ทำไมตัวเรา เปิดอะไรอ่ะ
แล้วก็เปิดมันเปิดมันเปิดมัน
เนี่ยเหรอ
เปิดไอ้ตรงไปขวาสุดขวาสุด
ขวาสุด เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยเหรอ
เอ้ยไม่สปไม่สปอยแล้วดีกว่า
บอกเถอะ
ไม่สปอยดีกว่า
เนี่ยเหรอ
ท่านเป็นผู้แคเกตท่านต้องจัดการเอง
อืม
อือฮึ
เอาแล้วทำไงต่อ ฮะ
กลับ <laughs> แล้วก็ไปตรงถ้าสปอยอย่างเงี้ยตรงนี้กันไปตรงที่ หนังสือบนนั้นอ่ะ
ฮะ
เอออยากจะพลาดนั้นโอ้โห ไปบนหนังสือข้างบน หนังสือตรงสีฟ้าๆที่มันอยู่ใกล้ๆโทรศัพท์อะ
อันไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ
คุณเห็นไหมล่ะไอ้ตรงที่มันขอบนั่นเนี่ย อ่าฮะ
ห้ามตรงโทรศัพท์ใช่ไหม
อ่าฮะ ห้ามโดนโทรศัพท์ห้ามเดินผ่านทางไอ้ล่อล่อไอ้ต้นนั้นอะ ต้นอะไรวะ ล่อต้นนั้นให้มันมาให้มันโดนมันผ่านเส้นทางโทรศัพท์นะ
โทรศัพท์ไหนอะโทรศัพท์ข้างบนเหรอ
เราก็จะได้ ไอ้โทรศัพท์ข้างล่างเนี่ยที่มันอยู่บนโต๊ะนั่นแหละห้ามห้ามเราห้ามเดินผ่าน
เราต้องเดินไปทางนี้ใช่ไหม
เออต้องรอรอไอ้ต้นต้นอะไรวะ
เราจะรอยังไงอะ
ต้นนะให้มันมาโดน ก็เราก็เดินรีบเดินวนแล้วก็เดินเอียงซ้ายสิครับ
อืม
เนี่ย แล้ว ดึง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 เอ้า
อืม
รอใหม่เบย เออแล้วก็ขึ้นเอ้ยจะรอให้มันไปไกลกว่านี้เราเร็วเร็วเร็วดิโว้ โอ้ช่างไม่
เพราะถ้าเราเดินผ่านตรงนั้นเราก็จะตายใช่ไหม
โอ้โห
เดินเร็วๆเดินเร็ว
เออ ให้เราเดินรอบโต๊ะ แล้วรอให้มัน ไปฝั่งเลยไม่ต้องมาอ้อมเนี่ยเขามันก็เป็นเงี้ย
ๆอ๋อ
เห็นไหม
ตรงนี้มีผีอัดน้ำใช่ไหมถ้าเราเดินผ่านตรงนั้นอะ
เฮ้ยอีกรรม เราจะตาย
มานี่มา ตรงกระดาษใช่ไหม
มาครึ่งโต๊ะเลยลงล่างเลยโอ้
อ๋อ
เออเห็นไหมเนี่ย
ก็เขาไม่รู้เขารอไว้เก่ง
โอ้ ไม่เกี่ยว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 
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ลงไปเลย
สุดได้เหรอ
ลงให้มันโดนพื้นสุดเลย
มันไม่โดนกระแสใช่ไหม
เออไม่คือเราต้องอยู่ตรงระหว่างเครื่องเท่านั้นมันจะโดน
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ย่า ใช่ไหม
อืม
ทำไม อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
กรรม ตัวลืมแล้วปะ
อืม
ตัวลืมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอะ
กะลำหน้าตะแหลก หนีหนี <laughs> แน่หนีดี นายแอมแตก
แล้วไม่ไหนต่ออะ ไปไหนต่อ ฮะ มันอยู่ไหนอะ
หาไม้เบสบอล หาไม้ตะบอล ไม่แน่ใจ ท่านหาเองสิท่านเป็นผู้แคส
งั้นเขาไปเซฟก่อนแล้วกัน
ผมก็เป็นแค่พี่ปลอง
ไม่เอาอย่าเล่นดิ
พี่โจ
เอเจนต์ เย่ ขอจบแค่นี้แล้วกัน ไม่ไหวแล้ว เซน เดี๋ยวค่อยมาหาไม้เบสบอลทีหลัง
เอ๋เอ๊
งั้นบ๊ายบาย
เอ๋ ไปเก๋